เอาติล่ะ
นะครับสวัสดีครับผมพอออมโคขุนนะครับเนาะหรือว่าเสถียรฟาร์มเมื่อนี้สิมารีวิวราคางัวน้อยๆนะครับเนาะงัวสโลเล่น้อยนะครับเนาะอยู่อำเภอหนองเกี้ยง ให้พ่อแม่พี่น้องที่มักเลี้ยงโคขุนหรือว่า กำลังสิเลี้ยงใหม่นะครับเนาะเบิ่งราคางัวมื้อนี้นะครับเนาะราคาบ่แพงครับ เชิญด้านนี้ครับเบิ่ง สี่ตัวแรกครับ สี่ตัวแรกนี่คือราคา 23,500 ครับ เล่เลือดลายครับติดเล่ลายครับ ต้นโตดีขาเของามครับปากหน้าตาสีชมพูเป็นฝรั่งเบิดเลยครับ มาด้านนี้ครับ ครับส่วนด้านนี้ครับตัวละ 26,500 ครับ รูปรอกับมีนะครับนะรูปรอ ปากหน้าตาสีชมพูครับ รอดี งามครับ เล่ติดบามันก็มีครับเขาเรียกว่าบาเล่นะครับเนาะ ทองเลยมีอยู่หาตัวครับทั้งเบิดอยู่นี่สิมีอยู่ประมาณราคานี่มีอยู่ประมาณ19ตัวครับ หาตัวแรก นี่ครับข้อที่2นี่อยู่นี่6ตัวครับราคาเดียวกันครับ 26,500 ต้นโตดีครับเล่ติดบามันน้อยนึงก็มีครับเล่เลือดลายก็มี เหมาะสำหรับไปขุนครับ นี่ครับอีกข้อนึงครับหาโต
หมดเลยนะ
โค้งใหญ่ครับขาใหญ่ยาวสูงครับหุ่นดี ถือว่าราคาบ่แพงครับราคาซ้ำนี่ 26,500 บาทครับ บ่แพงราคานี่ครับ ครับเชิญมาเบิ่งรุ่นจิ๋วครับรุ่นจิ๋วราคา 20,000 สำหรับคนเงินหน่อยอยากเลี้ยงไหมอยากขุนไหมครับงัวน้อยๆหายากครับแบบนี้เพราะว่าต้องภาคผู้เยาว์แม่มันมากครับ ยังบ่ทันเซานมนะครับเด้อ หายากแบบนี้ ไปหาเถอะครับหาบ่ได้หรอกนอกจากพ่อโคขุนถึงสิหาได้งัวแบบนี้หายาก ราคา 20,000 ครับราคา 20,000 หายาก ถ้าสิสั่งก็ต้องสั่งเอาเลยครับเด้อตัวนี้จะเอาต้องสั่ง แล้วนี่ก็ได้มาอีกมื้อนี้ครับ แม่นละครับราคาเดียวกันครับ 26,500 สวยครับรอๆทั้งนั้นเลย ถ้ามักแม่ลูกครับ หัวลุ้นครับราคา 73,000 ครับ งามลูกตัวผู้ครับคอตัวถึก
ขี่พอดีเลย
บักหัวลุ้นบักรูปรอ มานี่มาใกล้ๆพอเบิ่งแล้วมาเขากล้อง ตัวนี้ก็ขายแล้วครับเด้อถ้าผู้ใดสนใจครับ45,000ขายได้เลยครับเป็นพ่อพันธุ์ได้สบายตัวนี้ สูงเงาครับ หัวหลุนครับงามต้นโตดี ขาเขืองามหูห้อมครับตัวนี้ งามดีครับต้นโตดี นี่ครับเล่เลือดไหล นี่ก็หัวหลุนครับ แม่ลูกกำแพงแสนครับ ลูกตัวเถิกพ่อตัวผู้ งามครับ 73,000ครับถ้าสนใจ 73,000นะครับเด้อ ตัวนี้สดดีครับงามดีสดดีครับ ถ้าสนใจ โทรมาได้เลยครับเด้อถ้าสนใจโทรมาได้ หาพ่ออมโคขุนหรือว่าเสถียรฟาร์มครับอยู่อำเภอลำเกียงครับโทรมาได้เลย
เบอร์โทรติล่ะ
รูปรอ นี่ก็เล่ติดบามันครับลูกมันส่วนแม่เพิ่นสิเป็นงัวออกงัวไทยๆเขาหน่อยนึงครับราคาบ่แพงครับบ่ถึง50,000คู่นี่ ลูกตัวเถิกครับพ่อตัวผู้คือกัน งาม นี่บักเขาไส้ครับรอครับบักเขาไส้คือตัวเถิกด้วยครับเด้อ แม่ครับมีเขาครับราคา73,000ครับ งามครับ แม่ตัวใหญ่โค้งใหญ่ดีครับ ลูกกับรูปรอครับปานเขาไส้ ครับหูความลูกหูความครับ คู่ทั้งคู่เลยลูก ครับราคา73,000ถือว่าบ่แพงครับแม่ตัวใหญ่โค้งใหญ่ดีครับ แม่กับพ่อผสมแล้วครับนั่น ลูกตัวเถิกพ่อตัวผู้ ครับ นี่สีโตเลือดลายครับครับ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อสำหรับผู้ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งนะครับเด้อกดให้แน่ครับ เมื่อหน้าผมก็สิมารีวิวให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อถ้าผู้ใดอยากได้สนใจเอาไปเลี้ยงไปขุนนะครับเนาะก็โทรมาเลยครับ 0879080820พ่ออมโคขุนนอบเด้อหรือว่าเสถียรฟาร์มครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ